มาทำอาหารเสริมได้ยังไง เริ่มต้นจากคุณอาแท้ๆของผมนะครับท่านป่วยเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับคุณอาเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็เป็นคนที่ดื่มหนัก นะครับเมื่อสองปีก่อนคุณอาได้ไปเที่ยวที่ประเทศฮ่องกงครับ ไปเที่ยวเนี่ยเขาไปเจอเขามีการขายถังเช่าคุณอาก็เลยลองซื้อมาทานดูราคาสามขวดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท หลังทานนะครับก็ปรากฏว่าคุณอาเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะครับน้ำตาลดีขึ้นทุกครั้งที่เจอคุณอาเนี่ยคุณอาก็จะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ร่างกายดีขึ้นมากเลยนะน้ำตาลจากที่เคยคุมไม่ได้เนี่ยก็คุมได้ไขมันก็คุมได้มากขึ้น ไม่อ่อนเพลียนอนหลับสนิทมากขึ้นคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ถึงกับชมเลยว่าคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับ เจอครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยคุณอาก็จะพูดถึงเรื่องถังเช่าให้ฟังตลอดเลยจนทำให้เราเนี่ย สงสัยก็เลย อยากไปค้นหาข้อมูลอย่างจริงจังนะครับหลังจากที่ไปค้นหาข้อมูลเนี่ยก็เจอว่าถังเช่าเนี่ยมีประวัติการใช้งาน ในการรักษาในแพทย์แผนจีนมาเป็นพันปีแล้วครับต่อมาเริ่มมีการค้นพบ ถังเช่าอีกหลายสายพันธุ์นะครับเช่นถังเช่าสีทองถังเช่าหิมะถังเช่าจักจั่นเป็นต้นนะครับซึ่งถังเช่าเนี่ยมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยบำรุงร่างกายได้จริงในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการเพาะเลี้ยงถังเช่าสีทองมาหลายปีแล้วครับ หลังจากได้ศึกษาแล้วก็ลงไปดูงานจากฟาร์มที่เขาทำถังเช่านะครับแล้วก็เริ่มนำถังเช่าเนี่ยมาเพาะเลี้ยงเป็นของตัวเองโดยเริ่มจากการเพาะเลี้ยงในห้องที่มีระบบกรองอากาศมีระบบควบคุมอุณหภูมินะครับเราจะคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศานะครับเพราะว่าถังเช่าเนี่ยเป็นเห็ดเมืองหนาวในช่วงแรกนะครับก็ล้มเหลวมากครับถังเช่าติดเชื้อ เห็ดไม่ขึ้นอะไรครับกว่าจะสำเร็จเนี่ยก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับหลังจากเริ่มศึกษาและสังเกตอย่างจริงจังเนี่ยเราก็พบเทคนิคและสามารถที่จะ เพาะถังเช่าเนี่ยให้มีฤทธิ์ทางยาได้สูงไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคอื่นๆหลังจากที่เราได้ถังเช่ามาเนี่ยเราก็ทดลองให้กับคุณพ่อเพื่อนๆของคุณพ่อคุณป้าคุณอาญาติที่มีอายุมากกว่าห้าสิบนะครับ ทุกคนบอกว่าร่างกายหลังทานเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นนะครับอาการ เหนื่อยน้อยลงหลับสนิทมากขึ้นนะครับคุณพ่อผมเองเนี่ยทานนะครับพ่อเนี่ยเป็นเป็นความดันมาเป็นสิบปีแล้วครับแล้วก็ผลตรวจเลือดอะ ล่าสุดนะครับเจอว่า น้ำตาลขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คุณหมอก็บอกว่าเสี่ยงมากที่จะเริ่มเป็นเบาหวานละเดี๋ยวให้คุม คุมอาหาร ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับคุณพ่อของผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบดื่มเบียร์ ไม่ได้คุมอาหารอะไรดื่มเบียร์วันละสองขวดทุกวันนะครับ หลังจากที่ได้ทานถังเช่าอย่างจริงจังเนี่ย ก็พบว่าน้ำตาลลงมาเหลือหนึ่งร้อยหก โดยที่ยังไม่ได้เริ่มทานราเบาหวาน ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการศึกษาก็ไปเจอบทความเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ มีการกล่าวถึงสารสกัดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนที่เราศึกษาเนี่ยจะเป็น สกัดมาจากผนังเซลล์ของยีสต์นะครับ เบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นสารที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุด มีหลักฐานทางการแพทย์มากกว่า หนึ่งพัน ฉบับนะครับ ที่สนับสนุนว่าเบต้ากลูแคนจากผนังเซลล์ของยีสต์เนี่ยช่วยกระตุ้น และปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณรู้ไหมครับว่าหมอที่ดีที่สุดคือใคร ร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดครับ หนึ่งในระบบป้องกันของร่างกายคือระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงดียังไงครับ หนึ่ง คุณจะป่วยยากขึ้น สอง คุณจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น แผลหายไวขึ้น คุณป่วยคุณหายไวขึ้น สาม คุณเป็นมะเร็งยากขึ้น ผมจึงอยากจะทำอาหารเสริมตัวหนึ่งที่เน้นกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันครับ โดยทั่วไปเนี่ยอาหารเสริมในกลุ่มนี้ค่อนข้างมีราคาสูงมากนะครับ แล้วก็คนทั่วไปเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแล้วก็เข้าถึงยากนะครับ ผมอยากจะทำให้ทุกคนได้ทานอาหารเสริมดีๆแบบนี้ โดยการนำส่วนประกอบของถังเช่าและเบต้ากลูแคนเนี่ยมารวมกันเป็นอาหารเสริมนะครับ ที่มีสรรพคุณในการดูแลร่างกายได้อย่างครอบคลุม เป็นต้นกำเนิดของแบรนด์ L Cordyceps นะครับ ที่เราทำมาอยากให้ทุกคนลองดูครับ ถ้ามีพรวิเศษหนึ่งข้อ คุณจะขอให้หายป่วย หรือขอให้คุณไม่ป่วยตั้งแต่แรกครับ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ารอรักษาทีหลังครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อย่าลืมดูแลหมอที่ดีที่สุดของคุณนะครับ